พวกมึงนี่แน่ แล้วไม่ทำงาน คนเรามันเหมือนกันติดความแบบ
เราอะนะเราไม่น่ารอดพระรามสองมาเลยอะ
กูเกิดกับมึง กินอะไรครับ
พี่ผู้ชายคนนี้ถามว่าขายอะไร
เห็นเครื่องซักผ้าสักอันไหม ฮะ ทำไมไม่ไปไลฟ์สดเนี่ย อาจารย์เบียร์
น้อง
เออครับ
ถามว่าขายแก้วเท่าไหร่คะกูขายแก้วเท่านี้แหละ
คำถามเลยอะซื้อไหม ถ้าไม่คิดจะซื้ออะ ไปได้แล้วไปทำงานของคุณได้แล้ว นะครับไปตั้งใจทำงานบริการลูกค้าเหมือนกับลูกหลานที่คุณกำลังเลี้ยงดูอยู่ไป เปลืองออกซิเจนเนี่ยลูกค้าก็ยืนรอกันตาดำๆอะไรนะ
คิวยาวไหม
ไม่ยาวหรอกแต่อีพวกนี้ล่ำไรมากเลย จัดการทีเจ๊ อะไรนะ ชาเขียวโอ้โห แสบหูแสบตานมชมพู
คนหล่อนิดนึงดิ
เนี่ย
ทำไมสองมาตรฐานล่ะ
ขอ
แค่ดูปากมึงสิ
วิดีโอด้วยนะคะ อันนี้นะคะ
นมชมพู
นมชมพูที่นี่เลยค่ะเขารู้ใจมากแล้วก็ชอบบอกว่าเรานมชมพูขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ใช่ โอ้โห แน่นอน หวานเจี๊ยบค่ะ ขึ้นเลยกูเนี่ยขึ้นเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนท้องจะไหลแล้วมึงแป๊บนึง ให้เวลาคนท้องแป๊บนึง ของเธอมีอะไรนะ
โกโก้กับชาไทยค่ะ
โกโก้กับชาไทยอีพวกนี้คนบ้า เนี่ยคุณแม่เขารอ